ระทรวงพม.เตรียมเสนอครม.ของบ สามหมื่น ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือกลุ่มตกค้าง กลุ่มเปราะบาง ที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาจำนวน สิบสี่ ล้านคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mommy Boombim นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็มาอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับเงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะคะ ก็จะได้แก่คนแก่เด็กพิการคนไร้บ้านแล้วก็คนที่ตกหล่นนะคะ ก็จะได้เดือนละ หนึ่งพัน บาท สาม เดือนนะคะ ก็จะรวมได้คนละ สามพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหาข่าวพร้อมๆกันนะคะ ก่อนรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่อง Mommy Boombim นะคะ อันนี้แม่บุ๋มก็ได้มาจากข่าวช่องสามนะคะ เขาได้มีการออกอากาศไปเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีของวันที่ สิบแปด รายงานข่าวเปิดเผยนะคะว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เตรียมเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณางบประมาณ สามหมื่น ล้านบาท เพื่อเยียวยากลุ่มเปราะบาง อาทิ คนตกงาน คนที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท คนที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม กลุ่มคนที่ได้รับเบี้ยที่เป็นสวัสดิการรัฐต่างๆ คาดว่ามีประมาณ สิบสี่ ล้านคน นายปรเมธีวิมลสิริ ปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กล่าวว่า การเสนอของงบประมาณ สามหมื่น ล้านบาท มาเยียวยาคนเปราะบาง อยู่ในระหว่างการพิจารณาของสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือ สสช.นะคะ ก่อนเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งได้เสนอแนวทางเยียวยา ส่วนแรกแก่ผู้ได้รับเบี้ยสวัสดิการรัฐมีประมาณ สิบสาม ล้านคน ให้ได้เงินเพิ่มพิเศษ และส่วนที่สองนำมาช่วยเหลือฉุกเฉินผู้ประสบภาวะเดือดร้อน ด้วยการให้เงินสงเคราะห์ คาดว่าจะสูงเป็นหลักล้านคนจากทุกปีได้ช่วยเหลือประมาณ สี่แสน กว่าคน นี่ก็เป็นสรุปข่าวสั้นๆจากช่องสามนะคะแม่บุ๋มดูเมื่อเช้านะคะ ก็เลยเอามาคนได้รับทราบนะคะว่าไม่ใช่ข่าวปลอมแต่อย่างใดนะคะ เขากำลังเตรียมมาตรการที่จะช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเหล่านี้อยู่นะคะ คนละ หนึ่งพัน บาท สาม เดือนนะคะ ก็จะมีกลุ่มคนที่เข้าข่ายอยู่ประมาณ สิบสี่ ล้านคนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะ ก็เตรียมตัวรอไว้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้ามุมจะรีบมาบอกต่อทุกคนอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ สวัสดีค่ะ